หนู
เอาหนูเดี๋ยวกูฟัน
พี่พูดเลยผิดเดี๋ยวพี่พูดเลยผิด
ไม่ต้องพูดหนูอะ
บี
บีแม่มึง
เอาตั้งแม่กูจะเชือนเลยบ้า
อ้าว
อะไร
นักควรเข้ามา
มามึงไม่เห็นไง
ถึงว่าแหละออนเฟซตั้งแต่ตี 1ของคืนนี้ ตื่นมาตั้งกระบังก่อน วันนี้วันเกิดลูก
ต้องตั้งกระบังมา ก็เนี่ยแม่กูนั่งมอไซค์ไม่ได้หรอกโต้ลม
เอาแล้วพอแล้ว
นี่ อยู่เฉยๆนะจะถีบให้ล่วงเลยจะ น้อง
ทำไม
ลองเพลงคู่กับพี่สักเพลง
ไม่ต้องร้อง
จะเป็นการรังเกียจไหม
ไม่ต้องร้องอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอเพลงใหม่เลยนะ
เว้ย ได้เลย
เพลงใหม่เลยนะ
ได้
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาหัวดีน้องฮักอายบอก
ฮืดอาดก็เพราะว่าเอา
อายคนชั้นสูง เจ้ามานกยุงอายมานกเจ้า
ซาสวา ก็เว้า ละ
เขาบ่นเหี้ย ว้าวจังสัน ก็ให้ยืนยันได้ บอดน้องนาง
ตาย
หอมแก้มอายได้บอก
ว้ายเจ็บติดใจ ตาย เนาะคงทาย
เห็นบ่ละเจ้าบ่ฮักกันเฮียทีบฉัน ยังบ่กาย
น้องหอมได้ ได้ไหม ได้
เดินจะเบินจะบุญ บ้านจะบุญอีบ้า หายพาเลวตากูไปไหนเนี่ย
พี่ไม่ต้องพูดหรอก ไม่เอาแล้ว
หนู ไม่เอาเหรอ
ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบพี่แล้ว
รุนแรงอ่ะ
พี่ชอบรุนแรงกับ
หนู
โอ๊ยไม่เอาอะ
มาคุยกัน
ไม่
ดีๆดีๆ
เด็ดฟาดนะ
หามาคุยกัน
เป็นอะไร
หามาคุยกันเร็ว
ไม่
เร็ว
เว้ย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 
เริ่มคันอีกแล้วครับ
หามาคุยกัน
แมวอะ
นิดนึง
นี่หนูไม่ชอบไปเลยอะไอคนเนี้ยมัน
อุ้ย คันอะ
คันใช่ไหม
โอ้โห
หามาคุยกัน อุ้ยคันอะ
เนี่ย เหม็นจริงเหม็นจริง ไอเนี่ยเหม็นจริง เหม็นจริงไอนี่กูไม่มุก
วันนี้ท้องเสีย วันนี้ท้องเสีย
เอานี่เอานี่กูเตรียมมาให้มึงนี่เอา ขี้ไม่หยุดดิเอาไปไว้ ดันไว้
นุ่น นุ่นนุ่นเบลอายเขา
มึงเนี่ยทะลึ่งใหญ่แล้วนะมึงน่ะ พี่ เดี๋ยวหันไป เดี๋ยวโดนกูน่ะ
มาคุยกันเร็ว
ย่า
เร็ว นิดนึง
นับ 1 ถึง 3หันไปแล้วหอมแก้ม แค่นั้นน่ะ
หายมาเลยจริง
มึงทำอะไรอีกแล้ว
คันอ่ะ
อีซุกกระปก แล้วมึงท้องเสียด้วยวันเนี้ย
เดี๋ยวคืนนี้กูก็ซ่อมเองอ่ะ
ทุเรศทุรัง
เอามาคุยกัน
หนึ่ง ไอเบลไอ จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยมึงทำจริงปะเนี่ย
บ้าใครจะมาเล่นงั้นน่าเกลียด ไม่มีหรอกคนดูเยอะแยะไม่กล้าเล่นหรอก
เหม็นจริงเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหม็นคือขี่น้อยนี่
ให้มานี่
สอง
วาย
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวไปเจอถูกฟาดหน้าแน่ สาม ไป
อ้าว